น้ำห้าสายเป็นผัวอารมณ์ท่านนายกไหมคะหัวใครนะอารมณ์ท่านนายกอะค่ะหัวผมเรื่องอะไรอารมณ,ผมนนรมณาา์ผมเป็นคนอารมณ์ดีจนะตายผมไม่คนอารมณ์ดีนะจริงๆนะ่ะผมเป็นคนตลกก็ไปเห็นนะเวลาผมตลกว่าคุณก็ตลก,ผมตล,กผมตลอดอะเวลาผมเสียงดังางดีผมก็แกล้งก็ไดตัวใ่ผมจะแกล้งนะเวลาผมหิดหงิดแกลงก้งหงุดหงิดไม่ได้หงุดหงิดจริงแต่อย่าทำบ่อยแล้วกันอย่าแย่บ่อยนะขอบคุณทุกคนนะต้องการให้ทุกคนยิน้มทำไมทำตาบอยเป็นไร มองนอนดิเก่งมากครับนอนฉันได้นอนกลางคืนไม่หลับเลยเนีนึกถึงคำตอบจะมาตอบเธอเอ้าวหลับไปแล้วตัวก็ใหญ่ยังหลับเร็วเด๋เวเถอนะโดยเช้าเขาบอกม่าเขาบอกามีสองอย่างคนชื่อคุณสมชายคุณสมนึกไงคุณสมชายเนี่ยเขาตื่นแต่เช้า มาทํางานแต่เช้าใช่ไหมเตรียมงานประชุมมาเชิญนายก็รับใช่ไหมเออก็ก้าวหน้าอีกคนหนึ่งเทียบกันคุณสมฤทธ์ตื่นก็สายมาทํางานก็ไม่ทันหนังสือทุ่มหมดทุมหูถึงเวลาก็ไม่ไม่ได้รับการเลื่อนชั้นเลื่อนเท่านั้นจะเป็นสมชัยหรือสมฤทธิ์เลือกเอาหรือจะเป็นผสมกันก็ได้คือต้องปรับตัวเองนะไม่แบบผมใหญ่เล่นนะเผอิญผมผ่านไปเห็นพอดีอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกผมว่าผมพูดเสียงดังแล้วนะนั่นเนี่ย นะบางททหารเนี่ยยึดพื้นแล้วนะประชาก็ฝากความหวังไว้กับท่านนายกเนี่ยท่านนายกคิดว่ายังฝากความหวังไว้ได้อยู่ใช่ไหมคะนี่มันถามถามแบบนี้มันถามไม่ตั้งสรรค์อะไรสร้งสรรค์แล้วนะคะหมายถึงว่าไปลงอุโมงค์ไหมอะไร ก็ลูกถามเขาให้มาก็กับลาธรรมดาเนี่ยเขาเขาบอกว่าได้ลมเย็นเหมือนเหมือนหินไงเนี่ยตั้องใส่มาโมโหต้งงกิเข้าเลยขอบคุณครับอะไรนะหิวข้าวหรือยังคะรอแล้วบอกคะอยาจะได้ไปกินข้าวไม่มีไม่หิวแสดงว่ายังพูดได้ก็ความหวังไงความหวังความหวังอย่าทำลายความหวังของท่านท่านจะบอกผมเป็นความหวังเดียวอย่าทำลายผม ไม่มีใครทำอ่ะฮะพอแล้วไม่มีแล้วเนี่ยไม่ไหวเฮ้ยเป็นอย่างนี้แหละก็คนสูงวัยอ่ะจะเป็นอะไรล่ะอะไรนะสาวน้อยใจไม่มีล้วก็บอกเขาลเวลาเขารู้แล้วอะไรก็เอาไม่อยู่อารมณ์ดีปกติเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนดีนะเป็นคนเสี่ยงนะค่ะก็พยายามถามวนหวานอารมณ์มันติดอะไรอยู่เหมือนกัน ะวราดี